ครับวันนี้เราจะพูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์กันนะครับ เราจะมาลองพิจารณา พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ กันนะครับว่า หลักๆเขาดูกันยังไงว่าอันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ อย่างในรูปนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์แบบที่2นะครับ การแยกหลักๆเลยที่เป็น ลักษณะพิมพ์ของทรงเจดีย์ หลักๆนะครับที่เป็นตัวแทนของกลุ่ม พิมพ์ทรงเจดีย์เลยก็คือ1ครับ ถ้าเราลากเส้นจากปลายเกตลงมา ชนฐานล่างของพระนะครับ ทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ ลากเส้นมามันจะเป็น ทรง สามเหลี่ยม นะครับโดยทรงสองฝ้านี้จะเท่ากันโดยเส้นเนี่ยวิ่งมาผ่านไหล่ผ่านหัวเข่าแล้วก็มาที่ฐานเนี่ยครับ เนี่ยครับ ทั้งสองข้างเป็นสามเหลี่ยม ทรงเจดีย์หรือว่าด้านสองข้างจะเท่ากัน ครับ การตัดขอบ ด้านบน จะสอบกว่าด้านล่างนะครับทำให้ องค์พระสอบเข้าไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้ครับ ด้านบนเนี่ยจะแคบกว่าด้านล่างด้านล่างจะกว้างกว่า องค์พระเลยจะสอบนิดๆนะครับ ฐาน ชั้นที่2กับฐานชั้นล่างเนี่ยถ้าเราดู อย่างเงี้ยเราจะเห็นเราจะรู้สึกว่า ความห่างระหว่างฐานชั้น2กับฐานชั้นล่างจะกว้างกว่าความห่างระหว่างฐานชั้น1กับฐานชั้น2เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับพิมพ์อื่นๆแล้วเนี่ย ชั้น2เนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับ ฐานชั้น2ขนาดเล็ก แล้วตรงปลายก็จะเป็นขาสิงเล็กๆออกมานะครับ ตรงฐานชั้นล่างนะครับ สังเกตให้ดีตรงนี้ตรงกลางฐานจะยุบลงไปหน่อยหนึ่ง นะครับในพระที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยก็จะเห็นแต่ถ้าพระที่ใช้แล้วนะครับตรงนี้ก็จะหายไป ครับ เราพิจารณาที่หูพระข้างขวา ขององค์พระข้างซ้ายมือเรานะครับ จะเห็นหูพระเป็นลายๆอยู่ตรงนี้ครับ เส้นซุ้มจะหนา นะครับหนา การตัด องค์พระตัดขอบพระเนี่ยครับ ระหว่างเส้นซุ้มกับ ขอบพระเนี่ยครับจะเว้นระยะห่างกันนิดหนึ่งเห็นไหมครับ ทั้งสองข้างเลยจะมีระยะห่างอยู่นิดหนึ่ง ครับนี่คือการพิจารณา ในพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับว่าทรงเจดีย์เขาดูกันยังไงนะครับเขาแยกออกมายังไงกับพิมพ์อื่นๆนะครับ ดูประมาณนี้ครับ อันนี้ด้านหลังพระนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า ส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยไม่เท่ากันข้างบนแคบด้านล่างกว้างพระองค์พระเลยจะสอบเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พื้นผิวเห็นไหมฮะองค์นี้สัมผัสใช้เราก็จะเห็น ตัว เม็ดมวลสาร บนพื้นองค์พระนะครับ มีหลายๆขนาดหลายๆแบบนะครับ ขอบเนี่ยปกติควรจะต้องมีรอยเขาเรียกรอยปูไต่ก็คือเกิดจากการปริแยกเวลา ใช้เส้นตอกตัด ขอบพระนะครับ เนื้อพระมันหมาดในเวลาเอาเส้นตอกตัดลงไปเนี่ยมันก็จะแยกปริตามและรอยตามแรงดึงนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ด้านล่างอยู่นิดนึงรอยปริเนี่ยครับ ครับ บรรดารอยปริแยกของ เนื้อพระนี่นะครับ ถ้ามีการลงรักไปแล้วเนี่ย รักก็จะซึมไปในรอยปริแยกนะครับเมื่อ ลอกรักออกมารักในรอย ปริแยกเหล่านั้นก็ยังไม่ลอกนะครับมันก็จะอยู่ฝังแน่นอยู่ในนั้นก็ยิ่งช่วยให้ดูง่ายขึ้นนะครับ การพิจารณาที่สำคัญมากอันหนึ่งของพระสมเด็จนะครับซึ่งในทุกพิมพ์ก็จะคล้ายๆกันนะครับเรื่องนี้ก็คือการพิจารณาเรื่อง ผิวรอยปริแยกและเม็ดมวลสารนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จะมีคล้ายๆกันในทุกพิมพ์นะครับก็คือ 1ในตัวมวลสารครับ เราต้องเห็น เม็ดมวลสารนะครับ อย่างนี้เนี่ยในรูปนี้ก็จะพอเห็นอยู่ ไม่ จะมากจะน้อยแล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเห็นที่ด้านหน้าองค์พระนะครับเม็ดมวลสารเนี่ยก็จะเป็น มวลสารต่างๆที่ เจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ยเป็นคนผสมเข้าไปนะครับก็จะมีทั้งสีดำสีน้ำตาลและเทาขนาดไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าการบด ละเอียดไม่เท่ากันเพราะนั้นขนาดตรงนี้ไม่เท่ากัน จะมีรอยยุบ รอยปริแยก แล้วก็โพรงที่เนื้อพระนะครับ พวกนี้ก็คือเนื่องจากว่ามวลสารบางอย่างเนี่ยมันก็สลายไปตามธรรมชาตินะครับอย่างเช่น ข้าวสุกข้าวก้นบาตรนะครับ หรือบางชนิดก็หดตัวลงนะครับทำให้เกิดโพรงในเนื้อพระขึ้นมาได้นะครับ ที่ผิวพระก็จะเจอและที่ขอบพระก็จะเจอที่ขอบพระเนี่ยครับ ประเด็นหนึ่งก็คือตอนตัดองค์พระ ตัดขอบพระเนี่ยขณะที่ลากตอกตัดขอบพระไปเนี่ยเม็ดมวลสารอาจจะ ครูดไปกับเส้นตอกนะครับก็เลยจะครูดให้อันนี้เป็นภาพขอบนะครับก็จะครูดเนี่ยฮะเป็นลักษณะเห็นชัดเลยครูดขอบให้เป็นรอยครูดแบบนี้นะครับและที่โพรงนี่ก็เหมือนกันอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับมวลสารหดตัวบ้างสลายไปบ้างก็จะเกิดโพรงอย่างนี้ครับ เรามาดูที่ขอบพระ กันเต็มๆอีกทีหนึ่งจะเห็นไหมฮะเนี่ย นี่รอยครูดนะครับแล้วก็จะเป็นโพรง อย่างนี้นะครับ ครับ สำหรับด้านหลังของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์จะมีด้วยกัน3แบบนะครับ อย่างในภาพนี้เขาเรียกว่าแบบหลังเรียบอันนี้เขาเรียกว่าแบบ ย่นอันนี้เขาเรียกว่าแบบรูพรุนครับ จะมี สำหรับสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ เขายังมีพิมพ์ย่อยอีก3พิมพ์นะครับก็คือ แบบที่1แบบที่2แล้วก็แบบที่3นะครับเขาเรียกกันแบบนี้นะฮะ ในการแยก แบบที่1แบบที่2แบบที่3เนี่ยนะครับ เขาก็มีรายละเอียดในการแยก ดังนี้ครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์แบบที่1นะครับ จะไม่มีเส้นจีวร ให้เห็นนะครับ ลำตัวพระจะ ใหญ่เป็นทรงกระบอกนะครับค่อนข้างสม่ำเสมอกันระหว่างอกกับ ท้องนะครับ แขนจะ ใหญ่นะครับแล้วก็แต่ละข้างเนี่ยจะทิ้ง ท่อนแขนลงมาจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือ พิมพ์แบบที่1นะครับ พิมพ์ แบบที่2ของ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับก็ แบบที่2จะเห็นเส้นจีวรนะครับ แล้วก็มีเนื้อเกิน เหนือเส้นจีวรนะครับวิ่งเข้าไปที่รักแร้นะครับ ลำตัวกับอกนะครับส่วนอกจะนูนขึ้นมานะครับ ด้านท้องหรือด้านเอวเนี่ยก็จะคอดลงไปครับ เส้นนี้ก็เส้นแขนท่อนแขนด้านบนจะใหญ่กว่าด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงมือที่ซ้อนกันเนี่ยจะ เป็นซ้อนกันหนาออกมาเป็นเหมือนเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยครับ ก้อนๆอย่างนี้ออกมาอย่างนี้นะฮะ และแบบที่3ของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับ แบบที่3เนี่ยนะครับ จะไม่มี อาจจะเห็นชายจีวรหน่อยครับแต่จะไม่มีเนื้อเกิน จากเหนือเส้นจีวรวิ่งไปที่รักแร้นะครับ ส่วนท้องนี่ก็ส่วนท้องกับอกก็คล้ายเป็นทรงกระบอกเหมือนกันแต่ว่าส่วนด้านล่างเนี่ยจะเลือนๆไปจะไม่ชัดนะครับเลือนๆเลือนหายไปนะครับ การทิ้งแขนนี่ก็จะเป็นลักษณะเป็น เหมือนกอดรัดตัวนะครับ นี่คือทั้ง3แบบของ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับ